สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับเนาะสำหรับในล่าสุดปกสลากนะครับเป็นปกวันพระราชพิธีนะฮะพืชมงคลจรดพระนาคลักษณ์นาขวัญนะครับก็จะเป็นในทุกปีนะครับเนาะตั้งแต่ในปี 59 มาเนาะ น่าจะก่อนหน้านี้อีกนะครับที่ปกในงวดของวันที่ 16 พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นปกแบบนี้นะครับเนาะเราก็มาส่องกันนะครับว่าในหน้าปกเนี่ยพอจะมีเลขซ่อนอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือใครเห็นเลขเด่นตัวไหนตรงจุดไหนอะไรยังไงนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างนะฮะนำมาแบ่งปันกันได้นะครับหลายท่านเนี่ยเป็น FC ตัวยงติดตามผมมา 4-5 ปีแล้วนะครับหลายๆท่านเนี่ยถามในสูตรนี้สูตรวันพืชมงคลนะครับสูตรพืชมงคลเป็นยังไงนะครับสมาชิกท่านใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่าในปีที่แล้วนะครับเข้า 90 นะครับเนาะให้ไปคู่เดียวเลยนะครับในสูตรพืชมงคลนะฮะใครยังจำสูตรนี้กันได้นะครับผมก็ลงให้ไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันได้นะครับก็จะเป็นสูตรปีละครั้งนะฮะ1ปีใช้ได้ครั้งหนึ่งนะฮะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับใส่ได้ทีเดียวนะครับยังไงก็ขอให้มาอีกแล้วกันยังไงฝากกองสลากนะครับกองสลากใจดีเนาะ ออกตามสูตรนี้แหละสูตรพืชมงคลนะฮะลงคลิปไปแล้วก็นะครับกดย้อนหลังไปดูนะฮะเนาะ ส่วนในคลิปนี้จะมาส่องปกนะครับก็เอาคร่าวๆเลยเนาะในประวัตินะครับก็จะมีตัวเลขที่เป็นพศเป็น2 4 7 9ทำไมเขียน73เนี่ย <laughs> เนาะหรือว่าเลขจะออก73เนี่ยนะครับก็เลขฝันนะครับเลขฝันผม ในงวดที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่2ตัวนะครับก็ แต่ในรอบนี้ผมฝันมาแล้วเนาะฝันได้2ตัวเนาะแต่มันฝันก่อนหวยออกนานอีกกลัวมันจะไม่ออกเนาะมันต้องใกล้ๆวันนะครับเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมฝัน735เนาะเลขฝันนะครับครั้งถัดมาใกล้หวยออก 2-3 วันนี่แหละฝันได้490เนาะ นะครับมันมาออก60เนาะ ต้องเอาฝันที่2เนาะ ฝันแรกมาแล้วนะเดี๋ยวรอดูอีกไปนอนอีกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะฝันอีกอยู่นะครับนั่นแหละนะพศเมื่อกี้เนี่ย เผื่อเขียนผิด73เนาะตามเลขเดิมนะครับแล้วก็25 03 เนาะ แล้วก็จะเป็นมันมีพศนะครับพศอีกเนาะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับประวัตินะ ก็ตั้งแต่2509เป็นต้นมานะก็ได้มีมติเป็นวันพืชมงคลนะปี2509หรือว่าจะเป็นเลขพศตรงนี้ที่จะมาออกนะครับ3003มีโอกาสออกไหม ก็มีอยู่นะมันมี ติดในสูตรเลขวิ่งสูตรลับเนาะสูตรลับหลักหน่วยนะมีเด่นศูนย์อยู่นะครับเนาะอาจจะออกไหมนะฮะจะมาไหมก็ ก็ไม่แน่นะมันก็แต่ละงวดก็เคยออกเกี่ยวกับพศประวัติอะไรแบบนี้แหละนะครับเนาะหวยออกวันที่9เลขจะออก09หรือเปล่านะครับเนาะออกง่ายๆเลยนะครับมันมีอยู่ปกหนึ่งเนาะ ที่เป็นปกเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่านะที่ครั้งนั้นที่ปกมันตรงขึ้นวันที่24เลขมันก็ออก42เนาะในครั้งนั้นนะครับอันนี้วันที่9นะมันอาจจะออก09ไหมนะครับเนาะนะหรือ06ออกเลขเดิมนะครับแล้วก็เป็นได้นะฮะอันนี้ก็เป็นประวัตินะครับโดยคร่าวๆนะครับเนาะ มาส่องดูนะครับในปกนั่นแหละก็ก่อนหน้านี้ก็ลงให้ไปแล้วเปรียบเทียบไปแล้วไม่ว่าจะเป็น รูปวัดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปวัวแบบนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตรงข้างล่างตรงนี้นะจะมีลายเซ็นนะครับนั่นแหละมันก็เปรียบเทียบกันให้ดูก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับในปกสลากเผื่อท่านไหนพลาดในคลิปไหนไปนะครับสำหรับในซองปกนะฮะผมก็เห็นตรงนี้แหละ ตรงวัวตรงนี้แหละนะครับก็กำลังกินหญ้าอยู่เนาะ นะครับกำลังกินหญ้าอยู่นะครับก็ ซูมเข้าไปนะครับตรงจุดนี้ เห็นเป็นเลข3ตัวเลยนะครับ ตรงนี้แหละนะครับเนาะถ้าถามผมเห็นเป็นเลขไหนนะครับเนาะก็ต้องเห็นเป็นเลขนี้นะครับ ก็จะเป็นในที่ข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็น4 4ไหมนะครับหรือใครเห็นเป็นเลขอื่นนะครับอะไรยังไงนี่ก็คอมเมนต์มาแบ่งปันมาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น7นะครับ7ไหมหรือว่าจะเป็นในที่ใน1นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ตรงข้างหลังตัวนี้นะครับมี6ซึ่งในตรงนี้นะครับเห็น3ตัวก็จะเป็นนะครับในที่ใน4 7 6นะครับ4 7 6 7 6 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 7 6นะครับจะเป็นในที่ใน4 7ไหมหรือ4 6หรือ7 6นะครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับหรือใครจะพลิกจาก6เป็น9อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเด้อนะครับเนาะเอาและนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในจุดนี้3ตัวเป็น4 7 6นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะในที่ในตรงจุดนี้นะฮะ ถัดไปก็จะเป็นตรง ข้างบนตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้เนี่ย แต่8มันอยู่หลายจุดเลยเนาะเลข8เนี่ย แต่ผมสะดุดตาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในที่ใน7 7ไหมนะครับหรือเห็นเป็นเลขไหนนะครับถ้าถามผมเนี่ยผมนั่นแหละเห็นเป็นเลข7นั่นแหละ ตรงข้างหลังตัวนี้ก็จะเป็น8นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะก็จะได้ตรงจุดนี้ก็จะเป็นในที่ใน7นะครับแล้วก็8 7แล้วก็8นะครับหรือใครมองเห็นเป็นเลขอื่นนี่ก็คอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นในที่ใน8 7 7 8นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับกับในตรงจุดนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำว่าเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ นะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะนั่นแหละและนี่ก็จะเป็นในตรงจุดนี้นะครับเนาะนำไปซื้อกันนะครับแล้วก็ต่อไปก็ จะเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงตาม้านะครับเนาะเห็นนี่ ดวงตามองเข้าไปในดวงตาเฮ้นะครับ เห็นเป็นเลข3ตัวเลยนะครับเนาะ ในตรงจุดนี้ถามผมเห็นเลขไหนนะครับข้างหน้าเลยนะก็จะเป็นในเลข7นะชัดไหมเปลี่ยนสีนะครับ7จะเป็น7ไหม7จะมาหรือเปล่าเฮ้นะฮะ7ข้างหน้านะครับตรงข้างหลังเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็น1ไหมนะครับหรืออาจจะเป็น7เนาะ7กับ1อ่ะก็คล้ายๆกันนะครับเนาะ ได้7 7 7 1นะ ตรงข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นใน3เนาะ นะหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์มาแบ่งปันมาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ3ตัวเป็น7 1 3เนาะหรือ7 7 3นะครับในตรงจุดนี้นะครับ นี่นะก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในตรงจุดนี้อย่าลืมนะไม่ตัดแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็น71หรือ77หรือ73 13งวดที่แล้วออก88งวดนี้ออก77หรือเปล่านะครับเนาะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นในที่ในตรงจุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เดี๋ยวผมต้องหมุนก่อนนะครับเพราะว่า ตรงจมูก แล้วก็ตรงนี้ลงมา โอเคนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นเลขประมาณนี้ ได้แล้วนะครับ เห็นเลขตรงจุดนี้นะครับเนาะในตรงจุดนี้มันอาจจะแบบ ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็คิดว่าเอ๊นะครับ มันมีความหมายนะครับอยู่ในตรงจุดนี้นะครับเนาะเห็นเป็นเลขไหนนะครับก็จะเป็น5นะครับในตรงนี้ นี่5 5 5ไหมนะครับหรือใครเห็นเป็นเลขอื่นนะครับเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในที่ใน6 5 6นี่เลย1สวยงามนะครับ ซึ่งในตรงนี้เห็นเป็นเลข5นะครับ เลข6และก็เลข1ในตรงจุดนี้นะครับก็เห็นเป็น5 6 1นะครับอาจจะนำไปตัดเป็น5 1หรือ5 6หรือ6 1นะครับอันนี้สมาชิกก็นำไปพิจารณากันได้นะครับเนาะ จุดสุดท้ายท้ายสุดนะฮะยังไงก็ขอให้ออกมาตามที่ส่องเห็นนะครับแล้วกันเนาะสลับในล่าสุดนะฮะสลับในปกสลาก วันพระราชพิธีนะครับพืชมงคลจรดพระนางครันแรกนาขวัญนะครับสลับในวันที่9นะครับเนาะ ก็ปีนี้ตรงกับวันที่9นะครับหรือว่า9จะมาไหมนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับของในนะครับ ปกล่าสุดนะซึ่ง ในงวดใน ที่ผมไปดูแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย วัวลองไปสังเกตปกเก่าๆนะครับเนาะวัวมันหันหน้าไปทางเดียวกันเนี่ยเนาะ มันจะเลขออกคล้ายๆกันนะมันมีบางปีเนี่ยหันไปทางนี้ก็มีนะหนังวัวเนี่ยหันไปทางนี้ก็มีเนี่ยแล้วก็ล่าสุดหันมาทางนี้นะครับเนาะ นะครับซึ่งมันมีปีหนึ่งที่หันคล้ายๆกันนะ2671เนี่ย แล้วมันก็ชอบออกมาสลับตำแหน่งกันนะครับ ซึ่งในล่าสุดนี่แหละ ผมว่ามันจะสลับอยู่ในนี่แหละอาจจะเป็น5 6ไหมหรือ5 7นะครับเนาะหรือ6 7หรือ2 1นะครับเนาะนี่ นะอาจจะเป็น5 7ไหมหรือ5 1นะหรือ7 2 7นะหรือ2 1นะครับหรือ 67 หรือ 61 นะครับเนาะหรือ 56 เนี่ย ก็ลองนำไปสลับกันนะผมว่าอยู่ในนี้แหละงวดล่าสุดที่มันจะออกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับในปกสลากเพราะว่าผมลงให้ไปในหลายสูตรเลยหลายแนวทางนะสำหรับในปกสลากนะเดี๋ยวมาสรุปโดยรวมนะสำหรับในปกแต่ละสูตรเพราะว่าผมเปรียบเทียบกันไม่ว่าจะเป็นที่เป็นมีวัดเนาะบางท่านบอกว่ามี9เนาะวัดแล้วก็มีวัวนะครับเนาะแล้วก็ตรงลายเซ็นเนาะนะครับเดี๋ยวมา สรุปโดยรวมให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับในแนวทางของปกสลากล่าสุดและนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับใน2ปกสลากล่าสุดนะฮะสำหรับในงวดของวันที่16พฤษภานะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆถูกหวยร่ำรวยนะครับกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ